สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งลงคลิปไปเยอะมากๆเลย มีน้องๆคนไหนดูครบทุกคลิปแล้วบ้างคอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นของฟรีที่จะเป็นหมวกน้องแมวนะคะน้องๆที่เป็นสีขาวมีโบชมพูคล้ายคิตตี้มากๆเลยค่ะเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพัน นะคะสามร้อย ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามานะคะกด claim point ได้เลยนะคะน้องๆจะได้มาฟรีๆเลยค่ะคือ ห้าพัน point ใครนะคะที่เคย login มาก่อนหน้านี้อาจจะได้มากกว่าพี่แป้งนะคะหรือ login แค่วันแรกเท่านั้นซึ่งน้องๆเนี่ยจะอยู่ในวงกลมใช่ไหมคะเราจะต้องทำการยืน เอ เอฟ เค อยู่ในวงกลมนี้ค่ะซึ่งน้องจะเห็นว่ามันจะมีเวลาด้านบนนะคะที่เดินอยู่นั่นเองหากน้องๆนะคะยืนจนครบเวลาหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วน้องๆจะได้ point ไปเลยค่ะฟรีๆคือ หนึ่งพันห้าร้อย point ค่ะแล้วก็จะได้ถ้วยทองคูณสองมาด้วยนะคะในระหว่างที่เรายืนเราก็จะได้ point มาเช่นกันตอนนี้ยังมีของเหลือทั้งหมดสามชิ้นนะคะพี่แป้งสอนทรงผมไปแล้วเมื่อวานและของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด สามแสนแปดหมื่น point ค่ะแล้วก็ใช้ถ้วยทองทั้งหมดแปดสิบถ้วยทองนะคะการจะแลกของฟรีชิ้นนี้หากมีคนนะคะน้องๆโดนเส้นแดงข้างนอกรอบวงกลมเดี๋ยวเวลาจะถูก reset นับใหม่นะคะ